<laughs> วันนี้พาอาม่ามาทานที่ชาบูชิครับ เป็นอาหารจานเวียนครั้งแรกของอาม่านะ อาม่าชอบป่ะ
ชอบ แต่อาหารเนี่ยนะกูหยิบไม่ค่อยทันเลย
ไม่ค่อยทันมันนะ
เออ ไม่ค่อยทันมึงอะดิ
อ้าว <laughs> ไม่แย่งกินละมาจะกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ทุเรศหยิบมาทั้งจานดิ
เอา เอา
หยิบมันให้หมดเลย หยิบจานมาด้วย
เต้าหู้
อ่ะมาแมงกะพรุนด้วยมาแมงกะพรุนด้วย
เอา เอาเอาเอาอุ้ย
เอาไอ้เหี้ยหกหมดไอ้เย็นมาวะ
ช่วย นี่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 อ้า
อ่ามาใหม่ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ามาเออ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 แบบเอาผักมาผักมา
วอ้า วผัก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 อ้าว
นั่งใกล้อาม่าแล้วดีตรงเนี้ยฮะไม่เมื่อยเลยอ่ะอาม่านี่มันเนื้อวัวนี่
เอ อ เอ้ย
มากินได้เหรอ
ได้เจ้าแม่กวนอิมบอกให้กินไม่เป็นไร
แล้ว นี่ครับแล้วตอนนี้ชาบูชิเขามีเมนูใหม่บนสายพานนะฮะมีห้าอย่างนี่เลยนี่ปลาดอลลี่อาม่ากินได้เยอะ สายตาจะได้ดีชิเมจิ
เออ อืม
ฟังชื่อก็รู้ว่าต้องมาจากญี่ปุ่นแน่นอนเลยเราใส่ไปเลยดีกว่าแมงกะพรุน และนี่ครับเนื้อฮารามิหรือเนื้อส่วนพื้นท้องครับและอันใหม่อีกอย่างหนึ่งอันที่ห้า ข้าวโพดหวานไม่อยาก
ใส่นะ
ผมไม่อยากสนใจมากแล้วเรากินก่อนดีกว่า
อ่ะ เออ อ่ะ ใส่หมูนะ เอาเทเลย
อืม อาม่ายังไม่อิ่มอีกเหรอ
ก็ยังไม่ได้แดกเลยนะมึงก็แย่งกินหมดเนี่ยนะ
แย่งอะไรวะมานี่เอามาลวกให้อาม่า
ลวกให้อะไรมึงลวกแล้วมึงก็กินเองอ่ะเอา
เออ
เอา อย่างเด็กแล้วไม่งอนนะกูเดินไม่ไหวอะสิจะไปหาอย่างอื่นกิน
เดี๋ยวไปเอาซูชิให้กินดีกว่าเขามีซูชิหน้าใหม่
เออไป เอาแล้วมึงไปแล้วกูจะได้กินนะกูจะได้แดกแล้ว
เอออย่าไปไหนนะ
เออ
นะฮะนอกจากบนสายพานยังมีเมนูใหม่ตั้งห้าอย่างนะฮะในไลน์ซูชิก็มีเมนูใหม่เพียบไปหมดเลย อาม่าครับนี่เบนเอานี่ซูชิกุ้งมาเส้นอาม่าหายงอนป่ะ
เออ อืมหายก่อน
หายงอนนะมาเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนอ่ะน่ารัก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 อ้ามาจากบ้าอ้าปากกว้างๆนี่เอาทั้งคำนี่อาม่าเอาหางกุ้งป่ะ
เออ เออ เอาเอา
หางก็เอาเหรอ
ให้เคี้ยวให้หมดก่อนดิ
อ่าโอเคโอเคอาม่า
ว่าไง
อาม่าเป็นคนจีนแล้วกินอาหารญี่ปุ่นได้เหรอ
เอาเอ็งยังดูหนังญี่ปุ่นได้เลยได้มากกินของของญี่ปุ่นไม่ได้อ่ะ
หนังอะไรญี่ปุ่นหนังอะไร
เออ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 
<laughs> หนังห่าเลยโอ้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 มันยิงกันมันเลยร้องเออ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 มันตีกัน
เอ อ
หนังญี่ปุ่นบ้าอะไรร้องเออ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 